19 สิงหา 2018 บัคลีย์วอลเล่ บริติชโคลัมเบีย แคนาดา ชื่อของฉันคือโทมัส หลังจากบันทึกนี้ชีวิตของฉันก็จะไม่เหมือนเดิมอีกเลย ฉันอยากที่จะ ไม่สิ ฉันจะต้องเขียนลงไปให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อประโยชน์ของตัวเอง และเพื่อประโยชน์ของทุกๆคน มันเกือบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะอธิบายมัน ผู้คนคงเรียกฉันว่าบ้า สิ่งที่ฉันกำลังจะเขียนในตอนนี้มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ไม่ว่านายจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะอธิบายเรื่องนี้ให้โซอี้ฟังยังไง เธอคือภรรยาของฉัน แต่อย่างแรกให้ฉันพูดก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อ3วันที่แล้ว เป็นวันที่เหนื่อยจากการทำงาน chapter 1นะครับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เอาแล้ว 16 สิงหา ตอนนี้น่าจะเป็นตอนที่เราย้อนอดีตนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ โอเค เกมภาพค่อนข้างสวยเลยนะ มันเป็นวันที่เหนื่อยๆจากการทำงาน ฉันเพิ่งกลับมาจากในเมือง เมืองเนี่ยอยู่ห่างออกไปแค่ 15 นาทีในการขับเท่านั้นเอง อ่ะฮะ ยังไงซะ นอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไร ก็เป็นแค่ตอนเย็นธรรมดาธรรมดา อย่างแรกที่ฉันต้องการคือทำอาหารนะครับ เปิดได้ใช่ไหม เป็นประตูเลื่อนนะครับ Diary Update เราจะต้องเช็คดูนะ ฉันอยากที่จะทำอาหารให้ตัวเอง โอเค มีรีโมททีวีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Sleep Paralysis The Uncanny Valley นะครับ มันเป็นเกมเวอร์ชัน demo นะครับ ที่เปิดให้เล่นบน Steam ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเล่นก็ไปโหลดกันได้นะครับ ปิดประตูนะ แล้วก็ใช้รีโมทยังไงอ่ะ อ๋อ ยังไม่ได้เก็บมาเหรอ <laughs> โอเค เปิด เอ้า มันเปิด
A few minutes later.
มีรูปภาพอยู่2รูปนะครับ ตรงนี้เราเก็บขึ้นมาดูได้ใช่ไหมว่ามันคืออะไรนะ เป็นรูปภาพอัลบั้มนะครับ ปกติแล้วฉันไม่ค่อยชอบงานปาร์ตี้สักเท่าไหร่ แต่ว่างานนี้ค่อนข้างสนุกเลย อ่าฮะ แล้วก็มีอีกภาพหนึ่งนะครับ โซอี้กับฉันเนี่ยถูกเชิญไปในงานปาร์ตี้ในช่วงหน้าร้อนปี 2015 มันเป็น2เดือนก่อนที่จะแต่งงาน เป็นเวลาที่ดี ตาม objective ของเราก็คือจะต้องทำอาหารใช่ไหม ตรงนี้น่าจะเป็นห้องครัวนี่ไง ทำได้เลยใช่ไหม เปิดไฟ สว่างขึ้นเยอะนะ กด E เพื่อเตรียมการแล้วก็กินนะครับ <laughs> เรากินแบบนี้เลยใช่ไหม เสียงทอด หิวเลยอะนึกถึง KFC โอเค เรากินเสร็จแล้วนะครับ มีอะไรอีกไหม กดแท็บเพื่อเช็คดู objective นะครับ หลังจากกินเสร็จแล้วฉันอยากที่จะดูทีวีหรือไม่ก็ เล่นอินเทอร์เน็ต มืดมากเลยบ้านเรา โอเค เราจะเช็ครอบๆก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเกมผีนะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะเล่นแบบชิวๆนะครับ เราจะไม่กลัวผีไม่เครียดจนเกินไป เราจะไม่ตึง ทำได้ใช่ไหม มืดมากเลย ภาพสวยค่อนข้างเลยนะครับ มี รูปภาพอยู่ตรงนี้นะ เก็บได้เนาะ นี่เป็นรูปภาพของโซอี้กับฉัน ถ่ายตอนที่ไป road trip นะครับ บนภูเขาแคนาเดียนเมื่อ 2 ปีที่แล้ว โอเค แล้วโซอี้ก็คือภรรยาของเรานะครับ แต่ว่า เขาอยู่ไหนอะเราอยู่ในบ้านนี้คนเดียวนะ เป็นรูปภาพโซอี้กับฉัน ฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะถ่ายรูปนี้ได้ ครับผม กด E เพื่อตรวจสอบเสื้อโค้ทนะครับ บางทีมันอาจจะดูน่าเบื่อนะ แต่ว่าฉันชอบเสื้อโค้ทสีเทา แล้วก็มี ต้นไม้ใช่ไหม โอเคโซอี้กับฉันเนี่ยชอบที่จะปลูกต้นไม้ในบ้านของเรา มันเหมือนกับการเพิ่มสิ่งมีชีวิตลงไปในบ้านนะ ห้องนี้คือห้องน้ำ เดี๋ยวก่อน นี่ไงมีไฟฉายนะครับ ไฟฉายเก็บ เราเก็บได้กด F เพื่อเปิดไฟฉาย <laughs> สว่างจังเลยไฟฉาย ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้ว เมื่อกี้อะไรขึ้นมา อ๋อ กดเช็คนะครับ ตรงที่ว่างเปล่าตรงมุมนะครับ เครื่องซักผ้าของเราเนี่ยพังไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เรากำลังจะได้อันใหม่เร็วๆนี้ โอเคนะ ตรงนี้ไม่มีห้องอะไร แล้วมีไว้ทำไมเอ่ย ประตูตรงนี้เปิดได้ใช่ไหม เปิด โอเค เปิดได้นะครับ เป็น ข้างนอกบ้านนะ ตรวจสอบบ้านโซอี้กับฉันซื้อบ้านหลังนี้มาเมื่อปีที่แล้ว คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงเป็นที่นี่ทำไมต้องเป็นที่ที่ห่างไกลจากทุกอย่าง นั่นน่ะสิ ก็พูดได้ว่าพวกเราสองคนเนี่ยอยากที่จะออกห่างจากทุกๆอย่าง ทั้งในเมือง เสียง ความเร่งรีบ ทุกๆอย่างเลย อยู่กันอย่างสงบแค่พวกเรา ใช่แล้ว บางทีในเมืองมันก็ มากเกินไปนะครับ อันนี้ใช่ไหมที่เราจะต้องเล่นอินเทอร์เน็ต แต่ว่ามันมืดขนาดนี้ ไม่เสียสายตาเหรอ กด cutscene นะครับ โซอี้ไปเที่ยวในวันหยุด ไม่กี่วันที่แล้ว นั่นเป็นสาเหตุที่ฉันอยู่บ้านคนเดียว ปกติแล้วเนี่ยโซอี้กับฉันมักจะไปเที่ยวด้วยกัน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ โซอี้เนี่ยมีความฝันที่อยากจะไปฮาวายตั้งนานแล้ว แต่เราไปไม่ได้ นั่นก็เพราะฉัน การที่จะไปที่นั่นเนี่ยคุณจะต้องขึ้นเครื่องบิน และฉันก็เกลียดการบิน ตั้งแต่เมื่อตอนนั้น เกิดอะไรขึ้นนะ การบินบนเครื่องบินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฉันจะไม่ทำอีกเลยในชีวิตนี้ หรือไม่ก็นั่นคือสิ่งที่ฉันคิด ฉันเนี่ยโน้มน้าวเธอได้นะ ให้ไปโดยที่ไม่ต้องมีฉัน เพื่อที่เธอจะได้รับประสบการณ์ครั้งเดียวในชีวิต ฉันดีใจจริงๆที่เธอทำได้ โอเค มืดมากนะครับตอนนี้ กดแท็บขึ้นมาดูนะครับว่าต้องทำอะไร หลังจากที่ฆ่าเวลาไปแล้วเนี่ย ฉันตัดสินใจที่จะอาบน้ำแล้วก็นอน ตรงนี้ใช่ไหมน่าจะเป็นห้องนอน <laughs> ตกใจนึกว่าโดนผีเล่นก็ให้นะครับ เปิดประตู เปิดไฟด้วย โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนอนของเรากับโซอี้นะครับ แล้วห้องน้ำใช่ไหม ใช่จริงด้วย เราจะต้องอาบน้ำนอนนะครับ ตาม objective ที่เราได้มานะ โอเค กด E เพื่ออาบน้ำ อาบน้ำนานจังเลยมันมีสคริปต์ไหม แล้วผีมันจะออกมาเมื่อไหร่อะ กด E เพื่อที่จะ อ๋อ สามารถ save เกมได้นะครับ โดยการกดที่กล่องนี้ ไปถ้างั้นก็ เราคลิกไปแล้วอะน่าจะ save แล้วใช่ไหมไปนอน นอนได้ไหม หรือว่าต้องปิดไฟก่อนถึงจะนอนได้ คงไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมหืมฉันหลับไม่ได้เลย เพราะไฟเปิดอยู่ บางทีฉันควรจะปิดมันก่อน ปิดก็ปิด เวลาผีมันโผล่มา มันไม่น่ากลัวใช่ไหม <laughs> ถ้าเกิดเปิดไฟอยู่ แล้วไฟห้องน้ำเปิดทิ้งไว้ได้ใช่ไหม น่าจะได้นะครับ ไปได้เวลานอนลง มีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่มีใช่ไหม ทำไมเรายังไม่หลับตาอีกอะ
A few minutes later.
ฮะ เราหลับแล้ว เอ้า เราตื่นมาตอนกลางคืนนะครับ ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไร เพราะอะไร ฉันตื่นนะ แต่ว่าฉันขยับร่างกายไม่ได้ เพราะอะไรเอ่ย ใครวิ่งอะอย่าวิ่ง ฮัลโหล คนข้างนอกอะ <laughs> ย่ำเท้าเลยเหรอ ใครอะ ผี โจร โจรปะ น่าจะโจรแหละ ไม่ใช่ละ โจรเขาไม่เคาะประตูกันนะครับ น่าจะเป็นแฟนเราปะ แฟนเราอะ <laughs> ไม่ใช่ละ เข้ามาโดยไม่ต้องเปิดประตูนี้ไม่น่าใช่คน ผีแหละ ใช่ปะ เธอ โซอี้เปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่โซอี้ ยิ้มให้ด้วย ฟันขาวเหมือนกันนะเรา เธอคือใครหรอ ไม่พูดอีก หญิงปะ ถ้าหญิงก็ อะไรอะ <laughs> เรายังขยับไม่ได้นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เราโดนผีอำไปแล้วนะ โอเค แล้วยังขยับไม่ได้อีกเหรอ ขยับได้แล้วครับ อยู่ๆก็ขยับได้นะ ไม่รู้เพราะอะไร คุณจำความรู้สึกที่ไม่สบายใจตอนยังเป็นเด็กได้หรือเปล่า ตอนที่คุณดูหนังผีอะ อ่ะฮะ บางทีคุณอาจจะจำไม่ได้ แต่ว่าให้เอาความรู้สึกนั้นเนี่ย คูณไปด้วย10 คุณจะรู้ว่าฉันรู้สึกยังไง ขนาดนั้นเลยนะ ไหนผีเมื่อกี้ ผู้หญิงเมื่อกี้ที่ฉันเจอเนี่ย เป็นคนที่ฉันรู้จัก อย่างน้อยก็เป็นภาพลางๆของเธอนะ ประตูเปิดอยู่เหรอ ใครเปิดอะ เป็นคนที่คุณไม่อยากจะเจอ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ฝันร้ายหรือว่าในชีวิตจริง คือใครอะ การคุกคาม การทำร้ายจิตใจ นั่นแหละคือผู้หญิงคนนั้น เธอชื่ออลิส เรารู้จักด้วยเหรอ โชคไม่ดีหรือโชคดี เธอคือแฟนเก่าฉัน ฉันพยายามที่จะหลีกเลี่ยงที่จะคิดถึงเธอมาหลายปีแล้ว แต่ว่าก็ยังทำไม่ได้ โอเค โดยที่ฉันไม่รู้ตัว การโดนผีอำในครั้งนี้จะมีบทบาทสำคัญในอนาคต ฮะ คืออะไร ยังไงซะหลังจากที่ได้สติมาแล้วเนี่ย ฉันตัดสินใจที่จะไปนอนอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปทำงานในวันพรุ่งนี้ กรรม ว่าจะไปเดินเล่นข้างนอกซะหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรครับ เราทำตาม objective นะ ตามที่เขาบอกว่าเราจะต้องไปนอนใช่ไหม เราน่าจะเปิดไฟนอนดีกว่าปะ เราเพิ่งโดนผีหลอกไปเมื่อกี้ โอเค นอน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  อย่าบอกนะว่านอนไม่ได้อะเพราะเปิดไฟอยู่ปะคงไม่ใช่หรอกมั้ง นั่นไง <laughs> เรานอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเปิดไฟอยู่ เราเพิ่งจะโดนผีหลอกอะนอนแบบเปิดไฟไม่ได้จริงหรอ เป็นผมบางทีผมอาจจะไม่นอนก็ได้นะ <laughs> ไปไปครั้งนี้น่าจะนอนได้นะครับ อุ๊ย นาฬิกาปลุก ตอนเช้าเหมือนตอนเย็นเลยนะครับ ดูจากลักษณะเนี่ย <laughs> โอเค ได้เวลาตื่นขึ้นแล้วก็ไปทำงานในเมือง รถพร้อมแล้วอยู่ข้างล่าง ไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันไม่แต่งตัว ได้นะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมระหว่างที่ผมนอนหลับอยู่ เราวิ่งได้นะครับ วิ่งเร็วด้วย น่าจะได้หนีผีเร็วๆนี้ สวัสดีโลกภายนอก เสียงนกเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยอะตอนอยู่ในบ้านก็ไม่ได้ยินนะ พอออกมานอกบ้านเสียงเพียบเลย ไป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 ขับไปที่เมืองนะครับ เป็นวันที่ไม่ได้มีอะไรมาก เว้นแต่ว่าฉันไม่สามารถหยุดคิดได้เลยในสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ที่ทำงานเนี่ยฉันคุยกับเพื่อนของฉัน หนึ่งในนั้นเขาบอกว่าเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ เขาพูดว่ามันคืออาการผีอำ มันเป็นสถานะที่คุณไม่สามารถขยับได้ แต่ว่าสมองยังคิดอยู่ หรือก็คือคุณไม่หลับจริงๆหรอก ฉันตัดสินใจที่จะค้นคว้ามากขึ้นในสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันเมื่อกลับไปถึงบ้าน บางทีมันอาจจะมีข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ วิธีการยับยั้งมัน วันนี้ฉันกินข้าวในเมืองไปแล้ว จึงตัดสินใจที่จะค้นคว้าทันทีที่กลับบ้าน ฉันอยากที่จะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น นึกว่าดูหนังนะ ได้อยู่นะครับเกมนี้ <laughs> chapter ที่ 2 การสืบสวน 17 สิงหานะครับ ก็คืออีก 2 วัน ก่อนที่จะไปถึงปัจจุบันนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าตอนนี้เราย้อนความอยู่นะ ตามในไดอารี่เลยนะ ปิดประตูด้วยเดี๋ยวเจเข้ามา เขาชื่ออลิสนะ ทำไมประตูมันเปิดอยู่อะครั้งหน้าถ้าเกิดว่าเราเจอครับ เราจะได้เรียกชื่อ เผื่อเขาจะไม่ทำอะไรเรานะ โอเค กด E เพื่อใช้คอมพิวเตอร์นะครับไปค้นคว้าเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ อาการผีอำ ทุกๆอย่างเกี่ยวกับอาการผีอำอะไรคือผีอำ ผีอำเนี่ยเป็นสถานะที่เราเนี่ยไม่สามารถพูดหรือขยับได้แต่ว่าเราตื่นอยู่นะครับแล้วก็มันเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้าง ก็จะมีขาดการนอนนะครับหรือไม่ก็เล่นยากับปัญหาทางจิตทั้งหมด3อย่างนะเราเป็นแบบไหนอะ ปัญหาทางจิตปะ แล้วจะดูแลอาการผีอำอย่างนี้ได้ยังไงมันมี report นะครับเกี่ยวกับผู้คนที่สามารถจัดการเกี่ยวกับภาพหลอนได้นะโดยการหลับตานั่นเอง ถามจริงแค่หลับตาทุกอย่างก็จบเหรอ หลังจากที่อ่านบทความนี้สมองฉันก็แล่น ฉันไม่ได้มีอาการอย่างที่เขาว่าไว้เลย ฉันก็นอนหลับเพียงพอไม่ได้ใช้ยาและฉันก็ไม่ได้มีปัญหาทางจิตด้วยใช่ไหม ตัวเองยังไม่แน่ใจเลยอะ หรือบางทีฉันคิดว่าฉันคงโชคไม่ดีแหละ ฉันดีใจนะที่ฉันได้เจอข้อความแนะนำเกี่ยวกับวิธีการหยุดภาพหลอนน่ะฉันก็แค่ต้องจำให้ได้ว่าต้องทำยังไงก็คือหลับตานะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นอีกรอบนึง ยังไงซะหลังจากที่เจอข้อมูลที่เป็นประโยชน์เนี่ยฉันตัดสินใจที่จะไปชิลๆนะครับบนทีวีไม่ก็เล่นอินเทอร์เน็ต ถ้างั้นก็เล่นทีวีไหมครั้งที่แล้วเราเล่นเน็ตไปแล้วนะครับ กด E เพื่อนั่งลง โอเค รายการยังรายการเดิมอยู่เลยอะสารคดีในเมือง <laughs> หรือเปล่า แล้วเราจะต้องนั่งอยู่อีกนานแค่ไหนนะ cutscene แล้ว กลางคืนอีกครั้งนะครับ พอแล้วสำหรับทีวีในวันนี้ได้เวลาอาบน้ำนอน ซับค่อนข้างขึ้นไวนะครับไม่แน่ใจว่าผมแปลถูก 100% หรือเปล่านะ โอเค อาบน้ำนอนใช่ไหมเรากำลังจะเจอผีอีกรอบนะครับ ตื่นเต้นนะ จะได้เจอแฟนเก่าเจอลิส <laughs> ไปรีบอาบน้ำนะครับ อยากเจอแล้ว มันข้าม cutscene ได้ไหม cutscene อาบน้ำอะไรพวกเนี้ย ข้ามไม่ได้เหรอ ข้ามไม่ได้จริงด้วย โอเคอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ได้เวลานอน อีกครั้งหนึ่ง หวังว่าจะ เจออาการผีอำนะ มาหรือยัง ยังอีก เป็นเหมือนยังเคยนะครับเราลืมตาขึ้นมาบ้าเอ้ยมันเกิดขึ้นอีกแล้วฉันขยับตัวไม่ได้ โอเคมีเสียงร้องไห้นี่ไงอลิส อลิส เธอต้องทำใจนะคือฉันมีคนใหม่แล้วมีโซอี้แล้ว เธอไปต่อได้แล้วนะเธอต้อง move on อุ๊ย ใครอะ สี่คนนะครับเหมือนว่าอลิสจะโดน บูลลี่ ใช่ไหมโดนบูลลี่หรือเปล่า หลับตายังไงอะ มัน <laughs> มีบอกไหมว่าหลับตาไงอุ๊ยนั่นไงใครเรียกเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนฉันจะต้องหลับตาเพื่อให้มันหายไปกด C เนี่ย หลับแค่นี้พอยังอะ ไม่ใช่ว่าเปิดตามาเจอนะ ไม่ใช่ว่าเปิดตาคือแบบแบ้นะ ไม่เอานะ ผมต้องหลับตาไปอีกนานแค่ไหนอะ แบ้หรือยัง แบ้ไหม โอเค ฉันรู้สึกว่าฉันสามารถขยับได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราขยับทำไมอะไม่นอนต่อไปเลยอะ ใช่ไหม ฉันไม่ได้ดูหนังผีเลยตั้งแต่ตอนนั้น มันนานมากแล้ว ฉันกลัวเกินไป ใช่ ใช่ ปิดประตูก่อน แต่ว่านี่ไม่ใช่หนังผี นี่มันคือเรื่องจริง เกิดขึ้นในชีวิตจริง แปลกจังเลยนะ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันเคยได้ยินแล้วก็ได้เห็นภาพหลอนเหล่านี้มาก่อนนะ คืออะไรอะ ฉันก็แค่ไม่สามารถชี้นิ้วได้ว่ามันคืออะไร ความหมายของความสับสนนี้จะสำคัญมากๆในอนาคต แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ หมายความว่ายังไงเรายังไม่รู้ ในตอนนี้ฉันก็แค่ดีใจที่หลับตาแล้วมันได้ผล จัดการกับทุกๆอย่าง ยังไงซะ ฉันต้องนอนอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปทำงาน ฉันกลัวในเหตุผลที่เด่นชัด มันนอนไม่ได้อะยู ต้องเดินออกมา อ๋อโอเค มันคูลดาวน์นะครับ เลยนอนไม่ได้ <laughs> เหมือนว่าจะมีความหลังนะครับ เกี่ยวกับอลิสนะ ว่าเธออาจจะตายด้วยเหตุผลบางอย่าง หรืออะไรทำนองนั้นนะครับ เช้าแล้ว ต้องบอกว่าตอนเย็นสิ มันไม่เหมือนตอนเช้าอะครับ ก็เป็นอีกคืนหนึ่งที่โดนผีอำ อย่างน้อยฉันก็ได้พบวิธีต่อสู้กับมัน ได้เวลาลุกขึ้นแล้วก็ไปทำงานในเมืองอีกครั้งหนึ่ง มีอะไรเกิดขึ้นไหมเมื่อคืน ไม่มีนะ หวังว่าจะไม่มี <laughs> อะไรมาหลอกเราข้างล่างนะครับ โอเค เปิดประตูตรงนี้แล้วก็ปิด รอบที่แล้วเหมือนว่าเราจะลืมปิดนะครับ ไปทำงาน หาเงินนะครับ ถึงไม่รู้ว่าเราจะทำงานอะไรก็เถอะ ที่ทำงานฉันบอกกับเพื่อนเอาไว้เกี่ยวกับคืนนี้ พวกเขาดีใจมากที่ได้ยินว่าฉันสามารถจัดการกับภาพหลอนได้แล้ว นอกเหนือจากนั้นก็เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง หลังจากทำงานเสร็จฉันตัดสินใจที่จะไปร้านอาหาร แล้วก็ดื่มที่บาร์ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำไมฉันถึงกลับบ้านช้าในวันนี้ ฉันตัดสินใจที่จะค้นคว้ามากขึ้นในสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันเมื่อกลับไปถึงบ้าน ถึงแม้ฉันจะสามารถทำให้ภาพหลอนนั้นหายไปได้ แต่มันคงจะดียิ่งกว่า ถ้าเกิดสามารถหายขาดจากอาการผีอำ ฉันคิดว่าคนอื่นน่าจะมีประสบการณ์คล้ายๆกันแบบนี้นะ แล้วก็อาจจะมีทางที่จะยับยั้งได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็คือเรากลัวผีอำใช่ไหม chapter ที่ 3 นะครับ Mistakes ผิดพลาดเหรอ อะไรผิดพลาดอ่ะ วันที่ 18 สิงหา ก็อีกวันหนึ่งก่อนที่จะ <laughs> โอ้โห วันนี้ดึกเลยอะกลับบ้านดึกนะครับวันนี้ ไม่เจอใช่ไหม เราจะไม่เจออะไรเนาะ ผมเล่นมากี่นาทีแล้วอะเวอร์ชัน demo ค่อนข้างนานเลยนะเกมนี้ โอเคเราจะต้องค้นคว้านะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่า ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วปะ มีทั้งหมด2อย่างนะครับว่าจะดูอะไรแล้วก็จะเป็นเคสอื่นๆของการโดนผีอำนะครับ มีให้อ่านบ้าง วันที่15เมษายนในปี1948คนไข้ทุกคนเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับทางจิตหมดเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นกับคนไข้ คนไข้ทุกคนเนี่ยจิตค่อนข้างปกติเว้นแต่ว่าปัญหาเล็กๆในชีวิตประจำวัน อะไรที่ทำให้เกิดอาการวิปลาส เนื่องจากว่าอาการผีอำเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ทราบเหตุจึงยากที่จะตัดสินได้ว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดอาการจิตวิปลาสหลังจากรวมเคสหลายๆเคสเข้ามาด้วยกันเนี่ยคลินิกก็ได้พบเบาะแสว่าทำไมคนไข้ถึงเกิดอาการวิปลาสตามที่คนไข้ทุกๆคนได้กล่าวเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องปิดตาไว้ในขณะที่กำลังโดนผีอำเว้นแต่ว่าคนไข้คนหนึ่งชื่อของเธอคือเจน มารูนิน ทำไมคนไข้คนนั้นถึงไม่มีอาการจิตวิปลาส สิ่งเดียวที่เธอได้พูดเอาไว้มีเพียงแค่ เธอตัดสินใจได้ถูกต้อง ในช่วงเวลาที่มืดมากที่สุดซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร น่าจะหมดแล้วนะครับไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันเพิ่งอ่านอะไรไปแค่อ่านฉันก็รู้สึกป่วยแล้วเกิดอะไรขึ้นหรอเนื้อหามันค่อนข้างมีหลายบรรทัดนะครับแต่ว่าเราจะอ่านเฉพาะใจความสำคัญนะเป็นการสรุปนั่นเองเพื่อที่จะได้เข้าใจง่ายมากที่สุดนะครับ ฉันอยากที่จะออกไปข้างนอกก่อนที่จะหลับเพื่อไปรับอากาศบริสุทธิ์นะครับข้างนอกนั่น จะไม่หลอนตอนกลางคืนใช่ไหม และแน่นอน ฉันไม่รู้เลยว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น หมายความว่ายังไงอะ ตัวฉันในอนาคตช่วยบอกที กดแท็บเพื่อเช็คไดอารี่นะครับโอเคก็แค่รับอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกนะ มันน่าอยู่ไหมล่ะ <laughs> อย่างมืดเลย ทันทีที่ฉันออกมาข้างนอกเนี่ยฉันก็รู้สึกได้ถึง ความสงบความเย็นจากอากาศบริสุทธิ์ ฉันเริ่มที่จะคิดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในหลายวันที่ผ่านมา เปิดประตูทิ้งไว้เหรอทำไมต้องเป็นฉัน ฉันทำอะไรถึงได้เจอเรื่องแบบนี้ ทำไมฉันถึงเชื่อเรื่องในเว็บไซต์ฉันไม่ได้บ้าไปจริงๆใช่ไหม ก็นั่นน่ะสิแต่ว่าเราไม่มีทางอื่นแล้วปะเพราะเราไม่มีที่ปรึกษานะครับหลังจากนั้นฉันก็คิดได้ว่าเจนมารูนินเธอทำอะไรลงไปหมายความว่ายังไงเลือกได้ถูก มันมีคำถามมากมายแต่กลับมีคำตอบแค่นิดเดียว หลังจากที่สงบลงได้ ฉันก็ตัดสินใจที่จะไปนอนหลับ เพราะว่าไม่มีอะไรทำโอเค ได้เวลานอนหลับนะ Daily Update อีกแล้ว เราจะไม่อ่านนะครับเนื่องจากเรารู้อยู่แล้วนะว่ามันมีอะไร ปิดประตูรอบนี้น่าจะเป็นไคลแม็กซ์ป่ะตามที่ Daily กล่าวไว้ตอนแรกนะครับฉันควรที่จะอาบน้ำก่อน ก็ได้ สวัสดีครับยังนะยังไม่มีใช่ไหมมันคงไม่โผล่ตอนที่เราตื่นอยู่ใช่ไหม คืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ สงสัยแล้วตื่นเต้น <laughs> ไปไปไปนอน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  ลืมปิดอ่ะ ลืมปิดประตูห้องน้ำอ่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหม เริ่มแล้ว จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมเนี่ย อาการผีอำ
A few minutes later.
ทำไมครั้งนี้มันนานกว่าปกติอ่ะ มันภาพดำค่อนข้างนานเลยนะครับ อุ้ย ครั้งนี้ฉันขยับได้ แต่มีบางอย่างที่ผิดปกติ ไอ้ยา เปิดไฟได้ปะ โอเค เปิดได้นะ หมายความว่ายังไงผิดปกติ ข้างนอกเหรอ เปิดไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นทำไมเปิดไม่ได้ ประตูมันล็อกนะครับ หรือว่ามีกุญแจอันนี้ไงกุญแจ เก็บได้ใช่ไหม กดคลิกขวานะครับ เพื่อสอดใส่กุญแจนะ เนี่ยเหรอ โอเค ประตู unlock แล้วนะครับ ใครอ่ะ อุ๊ย อะไรแตก ไฟแตก ใครอ่ะ หน้าตาเหมือนเกมผีเกมหนึ่งที่ผมรู้จักเลยแต่ว่าผมไม่ได้เล่นนะเกมนั้น <laughs> ใช่เลยนะ มันมีประตูตรงนี้ด้วยเหรอ chapter ที่ 4 การเตรียมตัว 19 สิงหา ปัจจุบันนั่นเอง โอเคครับ ก็จบเวอร์ชัน demo ไปแล้วนะ มันมีหลายอย่างที่ค่อนข้างน่าสนใจในเกมนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยว่ามันเหมือนกับดูหนังเลยนะ ก็ค่อนข้างสนุกตกใจตรงไหนอะไรยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ